สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไปสงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุข
กรมพัฒนาที่ดินจัดพิธีรดน้ำขอพรจากอดีตผู้บริหารเนื่องในโอกาสเทศกาลวันสงกรานต์พุทธศักราช 2567 โดยนายปราโมทย์ ยาใจ อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินกล่าวต้อนรับและแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้อาวุโส พร้อมนำคณะผู้บริหารประกอบด้วย ดร.อาทิตย์ สุขเกษม นายอนุวัฒน์ โพธินาม และดร.สุมิตรา วัฒนา รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน ผู้อำนวยการสำนักกองสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 1 และเขต 12 ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัด ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดิน สรงน้ำพระพุทธรูป และรดน้ำขอพร เพื่อสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม แสดงออกถึงความเคารพและความรักต่อผู้อาวุโส พร้อมรับพรเสริมสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว โดยบรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และความสนุกสนานของกรมพัฒนาที่ดิน
คิดการใดให้รุ่งเรือง